เขามีจังหวะไงพอพูดจบปั๊บ ต่อไปครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อท็อปจรณโสรัตน์นะครับ ก็
ลงจากเมฆลงมาอยู่ที่นั่น
จริงๆแล้วพวกเราวันนี้มาจากเรื่องเวียงร้อยดาว แล้วก็คุณคุณชายรัชชานนท์นะครับ ก็ทั้งหมดเรามาจากคุณชายรัชชานนท์แล้วก็เวียงร้อยดาวครับ
ครับผม
ก็ผมนะครับมีผลงานคือเวียงร้อยดาวรัชชานนท์แล้วก็ The Sixth Sense ภาคสองครับ ก็จะได้ชมกันเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมนะฮะน้องครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพิมดาวพิมทองนะคะ ก็ อ่าเล่นอยู่ในเรื่องคุณชายรัชชานนท์ค่ะ รับบทเป็นหม่อมหลวงสิรินุชแล้วก็ตอนนี้ละครเรื่องหลานสาวในพลก็กำลังจะ on air เร็วๆนี้นะคะภายในอาทิตย์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมครับผมก็ ผมบอมธนินนะครับผม
คือครับสบายใจครับ
ก็ขอฝากผลงานหน่อยนะครับอ่าเป็นซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับห้าตอนเลยนะครับ ตั้งแต่ตอน ววรุณพุทธิพัฒน์รัชนนท์แล้วก็บนพีนะครับผม โดยผมเล่นเป็นหม่อมราชวงศ์รัชานนท์จุฑาเทพนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยเลยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
มาถึงน้องสุดท้องครับผม
ไม่ต้องเน้นก็ได้นะคะ
ครับผมน้องน้องน้ำผึ้งครับผม
พี่พึ่งค่ะ
พี่น้ำผึ้งพี่น้ำครับ
ก็เวียงร้อยดาวมีพวกเราทั้งหมดเลยนะคะ แล้วส่วนตัวของน้ำพึ่งเองเนี่ยนะคะละครที่กำลังจะ on air ก็มีพรพรหมอลเวง
อืมรู้ว่า
อ่าแล้วมีโปรโมทแล้วนะ
ตัวเล็กน่ารักมากเลยเนาะน้องเมย์น้องเมย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น้ำเล่นเป็นแม่เป็นครั้งแรกเลย แต่แต่วงเล็บนะว่าลูกเล็กๆนะ
ครับ
อ่ะแต่มันทำให้เรารู้สึกว่าความเป็นแม่ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยอยากจะฝากละครเรื่องนี้ไว้จริงๆว่าแบบเป็นละครน้ำดีที่ดีๆกับสังคมโดยเฉพาะกับครอบครัวมากๆ
แต่เดือนพฤศจิกายนน่าจะเป็นสิบแปดนะครับ
ใช่ค่ะเร็วๆนี้จริงๆแปดกุมภาใช่ไหมคะ
แปด แปดกุมภาพันธ์ ครับผมติดตามแล้วกันพูดถึงเรื่องของแม่เป็นผู้ให้ทุกคนวันนี้ก็เป็นผู้ให้ได้เหมือนกันนะแล้วก็วันนี้ทั้งห้าคนก็มาให้ความสุขกับเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
ในเรื่องของการที่จะร่วมกันรณรงค์หรือว่ามาร่วมประมูลกันด้วยวันนี้ด้วย
เป็นแบบว่าจิตสาธารณกุศลนะคะ เพราะว่างานนี้นายประวิตรนะคะทางช่องสามเนี่ยอยากจะให้เราผู้เป็นตัวแทนของสื่อ
ครับ
ทำการกุศลให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมคือเรามาร่วมกันทำบุญนะคะ อยากจะบอกว่าภาคการบันเทิงของประเทศไทยเนี่ยห่วงใยแล้วก็แคร์สังคมเสมอ แล้วเราก็ทำกิจกรรมอย่างเงี้ยเรื่อยๆมาเรื่อยๆมานั่นก็ถือว่านี่ภูมิใจแล้วก็ดีใจนะคะ ที่ได้เป็นครอบครัว ฟันเฟืองตัวหนึ่งในช่องสามเพราะว่าช่องสามเป็นช่องที่มีน้ำใจมากจริงๆอะค่ะนี่ภูมิใจ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับนายประวิตรแล้วก็ คุณด้วย ท่านด้วยค่ะ
นะฮะเรียกว่าวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของช่องสามทั้งห้าท่านนะครับ แล้วก็มาร่วมงานกับเรากับ
ครับ
Love and Share Charity
ครับ
ซึ่งทุกบาททุกสตางค์นะฮะก็จะทางมอบกับทางไทยไปด้วยนะฮะ
วันนี้ขอขอบคุณนะครับเสียงปรบมือกับดาราทั้งหมดบนเวทีนี้ด้วยนะครับดาราใจบุญ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ติดตามนะทั้ง
ติดตามผลงานกันด้วยนะครับ
เวียงร้อยดาวหรือว่าจะเป็นในส่วนของพรพรหมอลเวงด้วย
ครับ ครับครับ ครับพี่เสิร์ชครับผมนะฮะด้านหลังเวทีนะครับกระซิบมาวันนี้นะครับวันนี้เรามา
นะครับ ครับผม ดีไหมฮะ
ได้ค่ะ
จะได้ดูแบบเนียนๆไป่
นี
เฮ้ยรุ่นเรารุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน
จะเอายังไง
เดี๋ยวก่อนก็ยี่สิบต้นๆอ่ะ
ครับ เออ
น้ำพึ่งนี่ยี่สิบแปดยัง
สามสิบนิดนิด
โอ้ยดูเด็กจะตาย
เออ
ดูเนียนๆได้โอ้วัยรุ่นอยู่เลยหน้าใสมากแล้วเมื่อกี้ไม่ยอมประมูลแพ้เจ๊เข้าไปเนี่ย
ใช่ค่ะเจ๊เขาแบบว่า
อารมณ์เสีย แต่เจ๊เขา
ใจอะใจอะ
เจ๊เขามาเพื่อลูกไงเมื่อกี้ลูกเขาร้องเพลงนะได้ปะ
อ๋อ
สองคนนั่นแหละลูกเขา
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลูกเขาถึงเก่งร้องเพลงเก่งแบบนี้เพราะมีแม่ที่มีทัศนวิสัยดีดูซิใจกว้างมีน้ำใจ
ใช่
ขอเสียงปรบมือให้เจ๊กันหน่อยค่ะ
ครับผม
จริงสมัยนี้นะคะ
ใช่ครับครับ
คนเราเนี่ยจะแบ่งอ่ะแบ่งเงินให้กับใครเนี่ยเป็นเรื่องยากค่ะ
ครับ จริงครับ
แต่ถ้าเราเจอคนแบบนี้เราต้องรีบสนับสนุน
ครับ
รีบแบบว่าอวยๆให้เขาเหมือนกับบ้ายอแล้วเขาจะได้ทำบุญช่วยเหลือ
อ้าว
อ้าว
เยอะๆอะไรเงี้ย
ไอ้นี่ชมหรือ
อาชมหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ชมหรือเปล่าเนี่ย
เขาเรียกว่า
กุศโลบาย
กุศโลบายในทางที่ดีค่ะ
ครับ
ครับผมนะฮะอ่ะก่อนที่จะได้รู้ถึงเรื่องของผลงานแต่ละคนนะฮะโดยเฉพาะช่วงนี้ก็มีหลายๆคนที่
ครับ
on air อยู่ด้วย
ค่ะ
วันนี้คุณน้ำผึ้งมาพร้อมกับอะไรเอ่ยอีกทีหนึ่ง
มาพร้อมกับจี้ รูป
ฮะยังไงฮะ
ตลอดตลอดนะคะ
ยังไงฮะ
คือต้องการจะสื่อเลยครับกุญแจนี้จะ
ยังไงฮะ กุญแจ ขายอะไรครับ
ผมลุ้นอยู่ครับผมลุ้นอยู่
มันจะตอบง่ายๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่นะคะน้ำมันจะตอบก็ต่อเมื่อ
ครับ
ให้คนที่ได้รับการประมูลเนี่ยมาอยู่ใกล้
อ่า
โอ
ๆดีไหมดีไหม
แล้วจะ
ดีดีดี
เราจะกระซิบข้างหูเลย
เออแล้วเขาบอกว่าแล้วจะรู้ไหม ไม่ไม่แต่ว่าหัวใจเนี่ย กุญแจรูปหัวใจเนี่ยมีความหมายจริงๆค่ะ
ครับ
เออมันเป็นการไข
แล้วนี่อะไรเอ่ย
อ๋อของสนาท่า
ครับผม
ค่ะเป็นของแบรนด์เนมนะคะ แต่ว่าพวงรูปหัวใจเอ๊ะหนึ่งหัวใจในพวงกุญแจเนี่ยนะคะมีความหมายที่แบบว่าถ้าเรามีปัญญาปัญญาเปรียบเสมือนพวงกุญแจ เราสามารถจะไข ความลับต่างๆในโลกเราสามารถจะ
ครับ อืม
แก้ไขปัญหาของเราด้วยปัญญาของเรา
ครับ
ก็คือกุญแจเนี่ยค่ะและกุญแจจริงๆคืออะไรรู้ไหมคะ
ครับ
กุญแจจริงๆคือการให้อภัยของประเทศไทย แปลกไหมคะ
เห็นไหมฮะ
ไปถึงนั่นเลย
ไปไกลเกินไปมาแต่ว่านี่นี่คือความหมายแท้ๆนะนี่คือความหมายแท้ๆ
ไป ไปไกลเลย ครับ
ครับ
ของ เจ้าของ
อ๋อ
ที่เขาตั้งใจจะให้น้ำผึ้งมาสื่อให้ฟังเพราะว่าเจ้าของเนี่ยคือคุณแหม่มที่เป็นเจ้าของเปรียว
อ๋อฮะ
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ได้สื่อสารทีแล้ว
อ่า ความหมายดีมากความหมายดีมากเลย
เออเออมันอาจจะฟังดู
ครับ
นะครับ
ยากหน่อยแต่ว่าความหมายลึกจริงๆ
ครับ
ผมนะฮะ
ค่ะ
เอาละครับเอาอย่างนี้
ช่วงนี้มีชิ้นเดียวใช่ไหมครับมีชิ้นเดียวป่ะชิ้นเดียวก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ ทีเดียวก่อนนะนะครับเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับคุณน้ำผึ้งครับ
อ่ะ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ดีคะ
อ่ะให้น้องๆบ้างเท่าไหร่ดีครับ อ่ะเมื่อกี้นี่ไม่ได้หอมนี่ไม่ได้หอมอเล็กใช่ไหม
คนนี้ครับประมูล
ห้าร้อยบาทไหมคะ
ห้าร้อยบาท
อ่าเริ่มน้อยๆสนุกดี
อ่านะครับเป็นจี้นะครับอ่าพวงกุญแจรูปหัวใจนาค
ครับ ครับผมนะยี่ห้ออะไรนะซัน
นะครับ จากซีซีนาต้า
ซานาต้าค่ะเป็นของแบรนด์เนมชั้น
ถือว่า
ครับ
ดี
ก็น่าจะแพงอยู่นะ
แพงค่ะและดิฉันก็เพิ่มไปให้ถึงเก้าร้อยบาทค่ะเก้าร้อยบาทแล้วค่ะ
แพงอยู่
เอาประมูลเอง
เพิ่มเองพูดเอง
ครับผม <laughs> ตอนนี้อยู่ที่เก้าร้อยบาทครับ
จากเก้าร้อยบาทเก้าร้อยบาทครับผมใครจะให้มากกว่าเก้าร้อยบาทยกมือเลยนะฮะเป็นพวงกุญแจนะครับทำจากหน้านะรูปหัวใจนะครับแล้วก็รูปกุญแจด้วยนะนะครับไขความลับของประเทศเลย
ครับผม ถูกต้องนะอย่างที่
จริงๆนะเขาพูดมาอย่างนี้จริงๆนะ
ครับผม
นะฮะ
โอเค
นะฮะตอนนี้ต้อง
ครับ
มีใคร
บอกฮะ อย่าให้เหมือนเพลงของเฟโลเฟโลนะฮะที่ร้องเพลง
อย่าเอาความเงียบมาคุยกัน
อย่าเอาความเงียบมาคุยกันชื่อเพลงดูสิอย่าเอาความเงียบมาประมูลกันนะฮะเพราะว่าไม่ได้รู้เลยครับว่าคุณต้องการเท่าไหร่ตอนนี้อยู่ที่เก้าร้อยบาทครับ
ครับ อ่า จากเก้าร้อยบาทใครให้มากกว่าเก้าร้อยบาทครับผมเชิญครับ มากกว่าเก้าร้อยบาท ยกมือเลยนะฮะ
ได้จี้ด้วยแล้วก็ได้กระเป๋าด้วย
เพราะว่า
หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ
ครับ หนึ่งพันสองร้อยบาทคุณน้ำเพิ่งให้เอง
โอ้อยากได้สวยของซานาต้าเขา
เอออ๋อ
เก๋ๆไงเป็นแบบว่าเส้นเป็นแบบเซนนะคะเรียบ
ครับ
น้องมองหน้าเหมือนอยากจะได้ประมูลบ้าง
ครับอ่า
ๆไม่
เหมือน
เอา
เราจะมองกันบนเวทีนี้ใช่ไหมฮะเนี่ย
อยากจะเอาเองเลย
เดี๋ยวนี้เครื่องประดับนะเขาใส่ชิ้นเดียวเรียบๆแล้วเก๋ๆจบเลย
ครับ ใช่ฮะ
แถมความหมายลึกมากขนาด
เออ
ครับผม
นี้
นะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ
หนึ่งพันสองร้อยบาทใครให้มากกว่านะฮะ
สนใจไหมครับ
เดี๋ยวต้องใส่ที่คอ
ใช่ครับ
สนใจไหมฮะอย่าใช้ความเงียบคุยกับพี่นะครับ
อยาก ให้พระเอกหนุ่มของเราเนี่ยใส่สร้อย
เออ
ที่นางเอกสาวของเรานะคะเป็นการแบบว่าโชว์ว่าสร้อยเส้นเรียบๆเวลาที่ใส่กับเสื้อผ้า
ครับ
เรียบๆเรียบๆมันดูเท่
ดูดี
ดูดีดูดี
ดูดีดูสไตล์นะฮะ
อ่า
แล้วตอนนี้ก็ใกล้ๆวาเลนไทน์ด้วยนะคะซื้อใจของด้วย
ตอนนี้อยู่ที่พันสอง
อ๋อเออใช่เนาะ
กุญแจสองดอกเอง
มีความหมายเข้าไปอีกนะฮะ
เออความหมายรักกันก็ได้
ครับ
นะฮะอ่ะตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ
ครับ
แฟนคลับครับ
ครับอย่างเงียบครับอย่างเงียบครับ
นับดีกว่าค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมขอเล็งไปที่คุณพี่ท่านนี้นะฮะ
ครับ
คุณพี่ฮะเราเราเองก็มี
อ่าคุณเป็นคุณแม่ที่มีทัศนวิสัยดีมากนะฮะ
ใช่ฮะพันสองผมว่าน้อยไปนะคุณพี่ครับต้องเติม
ครับผม
เอาอีกแล้ว
ไหมฮะ พันห้าฮะ
พันห้า
เอาอีกแล้วค่ะ
นะฮะ ผมก็ต้องมา
เอ๊ะ
กระตุ้นคุณพี่เขา
ผมว่า คู่คู่นี้นะคู่นี้นะเขาจะแข่งกันนะฮะ
ใช่ซื้อไปให้ลูกชายใส่เล่นร้องเพลง
เออ
เฟลโลเฟลโลในสังกัดบี
ครับ
ซี เทโรมิวสิก
ถูกต้องฮะ
ไม่ เวลาใส่แล้วเนี่ยคนถามไงว่า
ครับ
สร้อยนี้ได้จากไหนมา
เออ
แล้วเราก็จะรู้สึกว่า
เต้ยมาเชียร์เต้ย
อ๋อ
รวมรวมตังก็ได้
อ่ะรวมรวม
เออ
เปิดกระเป๋าตังค์ดูมีคนละเท่าไหร่
แล้วถ้าเจ็ดคนก็ผัดกันใส่วันจันทร์เธอใส่
อ่า
อังคารฉันใส่
ครับ
บุญกระจาย
ถูกต้อง
โอเคไหมเท่าไหร่สิ
เท่าไหร่สิ
สองพัน
สองพันอย่า
อันนี้สอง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 พันแล้วนะ
สองพันน้ำหนึ่งนับนับเถอะรีบๆนับเออเออรีบๆนับ
นับเลยเหรอ อย่าเพิ่งนับ
ว่าไงฮะ
ครับผม เออคุณพี่บอกร้านเดียวอ่ะ
อ่า
ไม่ไหวแล้วสองพันครับ
อ่า ของดีก็ต้องแบ่งๆกันสองพันน้ำหนึ่งค่ะ
ครับ
สองพันหนึ่งครับสองเท่าไหร่ครับสองพันห้าครับ
โอ
ครับ
ตอนนี้มีคู่ปรับคู่ใหม่แล้วครับ
้ย ของจริงแล้วล่ะ
ของจริงแล้ว
อันนี้
นะ
สามพันค่ะ
สามพันครับ
สามพันบาทแล้วนะฮะโอ้โห
ครับผม
ครับ
ครับผม
ราคาขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะฮะ
เอาแล้ว
ผมมาหาเลยครับผมมาหา
ครับ ครับ
อ๋อเอาของของปรึกษากับมิตรก่อนนะฮะ
อ๋อ ครับ
ตอนนี้อยู่ที่สามพัน
ค่ะ
สามพันครับ
ไม่เป็นไรค่ะเงินของหนูก็เหมือนเงินของนายแหละค่ะหนูก็ได้มาจากนายละค่ะขอบคุณค่ะ
เอามาหมุน นะฮะตอนนี้สามพันบาทครั้งที่หนึ่งครับ
สามพันค่ะ
ครับ
สามพันน้ำหนึ่งนะเธอ
สามพันบาทครั้งที่สองครับ
แล้วนะฮะรีบตัดสินใจนะครับยังมีเวลานะครับยังมีเวลานะครับ
และ
อ่า
ยังมีเวลานะฮะ
ขอโทษเจส surrender แล้วเจซิโลลาบให้
ครับ
และสามพันบาทครั้งที่สามครับ
กับดิฉัน
โอ
คุณจะเพิ่งได้ไปนะฮะในราคาสามพันบาทนะครับ
้ ครับผม
นะครับอ่าคุณพึ่งเดี๋ยวแกไปด้วย
อ่า เป็นผ้าพันคอนะฮะ
โอ้โห คุณเป็นคนมี
จากพี่แอน
ใช่ไหม
จินตนาการ
มันต้องมีการต่อยอดใน story ไง
เป็น
ผมติดเชื้อคุณมาเนี่ยทุกอย่างเป็น story เอาลูกคุณแอร์ไปห้องนอนแอร์
คือจิน
ครับอ่า
ตกใส่คุณแอร์หนาวเอาผ้าไปห่มคุณแอร์หน่อย
ครับ ผมก็แน่หน่อยคือสองชิ้นนี้รวมกันหรือว่าแยกชิ้นนะ
รวมกันนะห้าร้อย
รวมกันห้าร้อยบาทนะครับกรอบรูปและผ้าพันคอนะครับจากพี่แอนทองประสมนะฮะ
มันดู มันดูไม่ค่อยเข้ากับผู้ชายเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวดิฉันทำให้เอง
นะครับตอนนี้อยู่ที่
นี่
ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาทนะครับแฟนคลับพี่แอนนะครับใครมากกว่านะฮะห้าร้อยบาทยกมือได้เลยนะครับยกมือได้เลยนะครับ
อยากให้ผู้ร่วมงานนะครับได้มีปากมีเสียงนะครับจากการมาร่วมงานครั้งนี้นะครับอย่างน้อยก็อาจจะเป็นเรื่องของการบิวนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้ภาพพี่แอนเหรอคะ
ครับผม
เป็นไงฮะ
โอ้โห ดมเสร็จแล้วการแสดงจะเก่งขึ้นนะคะ
โอ้โห มีจินตนาการ
โอ้ย
ช่วยได้ใช่ไหมครับ
เลยนะใช่เลยนะเพราะพี่แอนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่
เออ ครับ เมื่อดมแล้วอย่าฝากน้ำเอาไว้นะครับ
เก่งเวอร์
บางคนเอาการส่งการสั่งด้วยอย่างนะครับ
อ่ะคุณคุณจินตนาการเยอะเกินไปแล้ว
นะฮะ ห้าร้อยบาทครับ
ครับ
ห้าร้อยบาทครับกรอบรูปนะฮะพร้อมกับภาพของคุณแอนนะครับจากรายการดาราการ์ตูน
ครับยกได้เลยนะฮะ ครับไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่าเงินเนี่ยเป็นการทำบุญนะครับเข้ามูลนิธิสายใจไทยนะครับนะช่วยเหลือกันช่วยเหลือสังคมนะครับ
ครับ
กับงานงานนี้นะฮะมีของมาประมูลนะครับจากเหล่าศิลปินดารานะครับที่เห็นอยู่บนเวทีนะครับผ้าพันคอและกรอบรูปจากพี่แอนทองประสมครับผม
ครับผม ห้าร้อยบาทนะครับเท่าไหร่ครับ หกร้อย
หกร้อยบาท
เห็นไหมก็เริ่มมีปากมีเสียงละ
อ่า
ร้อยหนึ่งยังดีตอนนี้หกร้อยบาทครับ
ครับ
หกร้อยบาท
เอาอีกฮะเอาอีกครับ
เอารูปพี่แอนไปแขวนไว้บนหิ้งนะ
น้ำบริครับ
แล้วก็
หันไปคุณเจ๊หายไปแล้วครับ
บอกแล้วเจ๊อะซิโลล่าให้กับดิฉัน เราผัดกันแพ้ผัดกันชนะค่ะ
ผมหันไปเอาเจ๊หายไปแล้วเหรอ
เจ๊หายไปบิวไม่ขึ้นละห้าคน
เออสิบห้าคน
อ่า
เออนิดหนึ่ง ฮะ พันห้าครับพันห้านะฮะ
ฮะ สู้ราคาไหมครับสู้ราคาไหมครับทำบุญร่วมกันนะครับ
อ่า
กับพี่แอนนะฮะแล้วก็
มูลที่ใส่ใจไทยด้วย
ครับผม
นะครับ นะครับอ่ะ
สูงสูงสุดที่พันห้าทางนี้นะฮะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทครั้งที่หนึ่งครับ
ครับ
พันห้าครั้งที่สองครับ
ครับ มีอีกไหมฮะมีเวลาตัดใจนะครับยกเลยครับผมตอนนี้มีใครไหมครับมากกว่าพันห้ามีไหมครับ
ครับผม สองพันมีไหมฮะถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่ก้องจะเอานะครับ
ครับ
สองพัน มีไหมฮะมีใครให้เราพันห้าป่ะครับพี่ก้องบอกขอสองพันได้ไหม
อ่ะ
พี่ก้องไหม
พี่ก้องบอกว่า
สองพัน
พี่ก้องสองพันใช่ไหม
งานเราสบายๆพี่ก้อง
พี่ก้องสองพันห้า
อ่าสวัสดีค่ะคุณยา
ไหนคะไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
นี่ค่ะด้านนั้นค่ะ
ยสวย
ไม่เอาหรอคะสองพันบาทเงินทั้งหมดเข้าการกุศลสายใจไทยเมื่อกี้เท่าไหร่พันห้า
พันห้า
อีกนิดเดียวค่ะห้าร้อยมีแฟนการกุศลไหมคะ
เงียบไม่เป็นไร
คือถ้าพูดถึงนะพี่
คือเขากลัวค่ะเขากลัว
เขาบอกว่าถ้าลูกพี่แอนเนี่ยมีพื้นที่ผ้าผ้านี่นะดมแล้วการแสดงดีขึ้นถ้าพี่แอนไปอีกนะงานอีเวนต์เข้ามาอีกเป็นกองเลย
โอ้ไม่เป็นไรเพราะเราทำงานกุศล
อ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้สองพันบาทพี่ให้ค่ะ
สองพันบาทโอ
ได้ของไปที่ต่อไปเลยค่ะ
้
เอาให้หลังเวทีเลยเอามาเลยค่ะลูก
ครับอ่ะปิดเลยใช่ไหมเนี่ย
เคาะเลย
เคาะเลยเคาะเลยเคาะเลยนะครับ
ครับผมนะ มอบมอบพี่ก้องหน่อยนะเคาะเลยครับ
ครับ
ยังไม่จบนะคะ
อ่า
ถ่ายรูปหน่อย
ครับ
ขอเป็นได้น้องแอนขอเป็นคนมอบแทนได้ไหมคะ
มีผ้าพันคอให้
มีภาพเป็นคอด้วยนะครับพี่ก้องพี่ก้องครับท่านนี้ครับ ครับอ่าระหว่างนี้นะฮะ เราก็จะมีข้าวของนะครับจากศิลปินดารานะครับมาประมูลกันเรื่อยๆเลย
นี่นะครับ พี่ก้องบอกผ้าพันคอใช่ป่ะ
นี่
พี่ก้องอยากอยากใส่บ้าง อยากใส่ใส่แต่รูปนิดหนึ่ง
นะครับ
นะครับเอาละฮะก็ขอบคุณพี่ก้องนะ
อ่า
ได้หมดเลย
ครับ
ครับ
ได้หมด
เดี๋ยวให้
ผม
เลย
ทางห้าท่านได้ฝากกันสักหน่อยครับกับงานในวันนี้ก็ดีหรือว่าถึงเรื่องของผลงานด้วยครับ
ครับ
เขามีจังหวะไงพอพูดจบปุ๊บ ไปครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อท็อปจรณโสระนะครับ
เออ
ก็
ลงจากเมฆลงมาอยู่ที่นั่น
จริงๆแล้วพวกเราวันนี้มาจากเรื่องเวียงร้อยดาว แล้วก็คุณคุณชายรัชชานนท์นะครับ
ครับ
ก็ทั้งหมดเรามาจากคุณชายรัชชานนท์แล้วก็เวียงร้อยดาวครับผม ก็ผมนะครับมีผลงานคือเวียงร้อยดาวรัชชานนท์แล้วก็ The Sixth Sense ภาคสองครับ ก็จะได้ชมกันเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมนะฮะน้องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพิมดาวพิมทองนะคะ ก็ อ่าเล่นอยู่ในเรื่องคุณชายรัชชานนท์ค่ะ รับบทเป็นหม่อมหลวงสิรินุชแล้วก็ตอนนี้ละครเรื่องหลานสาวในพลก็กำลังจะ on air เร็วๆนี้นะ นะคะภายในอาทิตย์หน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมก็ ผมบอมธนินนะครับผม
ทีมครับผลงานครับ
ก็ขอฝากผลงานหน่อยนะครับเป็นซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับทั้งห้าตอนเลยนะครับตั้งแต่ตอน วาวาวุฒิพัฒน์รัชนนท์แล้วก็มนทีนะครับผมโดยผมนั้นเป็นหม่อมราชวงศ์รัชานนท์จุฑาเทพนะครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยเลยด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
มาถึงน้องสุดท้องครับผม
ไม่ต้องเน้นก็ได้นะคะ
ครับผมน้องน้องพึ่งครับผม
พี่น้ำผึ้งค่ะ
พี่น้ำพึ่งพี่พึ่งครับ
ก็ เวียงร้อยดาวมีพวกเราทั้งหมดเลยนะคะ แล้วส่วนตัวของน้ำพึ่งเองเนี่ยนะคะละครที่กำลังจะ on air ก็มีพรพรหมอลเวง
อืมดีด้วย
อ่าแล้วมีโปรโมทแล้วนะ
ตัวเล็กน่ารักมากเลยเนาะน้องเมย์น้องเมย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น้ำเล่นเป็นแม่เป็นครั้งแรกเลยแต่แต่วงเล็บนะว่าลูกเล็กๆนะ
ครับ
อ่าแต่มันทำให้เรารู้สึกว่าความเป็นแม่ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะยังไงก็ตามเนี่ยอยากจะฝากละครเรื่องนี้ไว้จริงๆว่าแบบเป็นละครน้ำดีที่ดีๆกับสังคมโดยเฉพาะกับครอบครัวมากๆใช่ค่ะเร็วๆนี้จริงๆแปดกุมภาใช่ไหมคะ
จะเป็นโฆษณาน่าจะเป็นวันที่แปดนะครับ แปด แปดกุมภาพันธ์ ครับผมติดตามแล้วกันพูดถึงเรื่องของแม่เป็นผู้ให้ทุกคนวันนี้ก็เป็นผู้ให้ได้เหมือนกันนะแล้วก็วันนี้ทั้งห้าคนก็มาให้ความสุขเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
ครับ
ในเรื่องของการที่จะร่วมกันรณรงค์หรือว่ามาร่วมประมูลกันด้วยวันนี้ด้วย
เป็นแบบว่าจิตสาธารณกุศลนะคะเพราะว่างานนี้นายประวิตรนะคะทางช่องสามเนี่ยอยากจะให้เราผู้เป็นตัวแทนของสื่อ
ครับ
ทำการกุศลให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมคือเรามาร่วมกันทำบุญนะคะอยากจะบอกว่าถ้าการบันเทิงของประเทศไทยเนี่ยห่วงใยแล้วก็แคร์สังคมเสมอแล้วเราก็ทำกิจกรรมอย่างเงี้ยเรื่อยๆมาเรื่อยๆมานั่นก็ถือว่านั่นภูมิใจแล้วก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นครอบครัว ฟันเฟืองตัวหนึ่งในช่องสามเพราะว่าช่องสามเป็นช่องที่มีน้ำใจมากจริงๆอะค่ะนั่นภูมิใจ
ครับ
ก็ขอเสียงปรบมือให้กับนายประวิตรแล้วก็
อ่า
คุณลูกท่านด้วยค่ะ
ครับผมนะฮะเรียกว่าวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของช่องสามทั้งห้าท่านนะครับแล้วก็มาร่วมงานกับเรากับ
ครับ
Love and Share Charity
ครับ
ซึ่งทุกบาททุกตังค์นะฮะก็จะทางมอบกับทางประวิตรไปด้วยนะฮะ
วันนี้ขอขอบคุณนะครับเสียงปรบมือกับดาราทั้งหมดบนเวทีนี้ด้วยนะครับดาราใจบุญ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ติดตามนะทั้ง
ติดตามผลงานกันด้วยนะครับอ๋อ
เวียงร้อยดาวหรือว่าจะเป็นในส่วนของพรพรหมอลเวงด้วย
ครับ ครับครับ ครับพี่เสิร์ชครับผมนะฮะด้านหลังเวทีนะครับกระซิบมาวันนี้นะครับ
ครับ ครับผม